นี่คือ Kaspersky Small Office Security ตัวช่วยที่จะทำให้การปกป้องข้อมูลของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายดาย ในฐานะ Content Creator ที่ต้องทำงานกับไฟล์วิดีโอ แล้วก็รูปภาพทุกวัน ผมรู้เลยว่าถ้าไฟล์พวกนี้หายไปเนี่ย งานทั้งโปรเจกต์เนี่ยพังแน่นอน ไฟล์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในแล็ปท็อปอย่างเช่น สัญญากับแบรนด์ลูกค้า รวมถึงผมยังเก็บไฟล์อย่าง brief จากแบรนด์วิดีโอร่าง Invoice แล้วก็ Content Calendar ต้องบอกเลยว่าถ้าของพวกนี้หายไป งานและชื่อเสียงของผมพังทันที คุณรู้ใช่ไหมครับว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ข้อมูลคือหัวใจของทุกธุรกิจสำหรับครีเอเตอร์อย่างผมเนี่ยข้อมูลเหล่านี้หมายถึงทุกสิ่งที่ผมลงทุนไป ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการเงินสัญญาคู่ค้ากลยุทธ์คอนเทนต์หรือว่าแม้แต่สูตรลับการทำงาน ถ้าหากข้อมูลเหล่านี้รั่วไหลหรือว่าถูกล็อกเรียกค่าไถ่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แต่ข่าวดีก็คือ Kaspersky Small Office Security พร้อมปกป้องคุณแม้ว่าธุรกิจของคุณจะไม่มีทีม ไอ ที มืออาชีพก็ตาม ซึ่งทาง Kaspersky Small Office Security เนี่ยติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งปุ๊บลืมไปได้เลย เพราะว่ามันคือ install and forget หลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ เครื่องของคุณเนี่ยจะถูกปกป้องไฟล์สำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรูปภาพหรือว่าข้อมูลลูกค้าจาก ransomware ครับ แล้วก็มีระบบย้อนกลับไฟล์อัตโนมัติด้วยนะครับ สามารถกู้ไฟล์ได้โดยไม่ต้องกังวล เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีการตรวจจับ malware สแกนช่องโหว่ในธุรกิจได้ทันที มาพร้อมกับ วี พี เอ็น Premium ไม่จำกัดปกป้องทุกอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็สามารถใช้งานได้ และทั้งหมดนี้นะครับสามารถจัดการผ่านแดชบอร์ดได้อย่างง่ายดายแม้ไม่ใช่สาย ไอ ที ก็เข้าใจได้ใช้ระยะเวลาไม่กี่นาที บอกเลยนะครับว่าการลงทุน Cyber Security เนี่ยไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายนะครับแต่มันคือการลงทุนเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจ เพราะว่าถ้าหากธุรกิจของคุณหรือว่าไฟล์งานสำหรับลูกค้าถูกโจมตีเนี่ยทุกอย่างอาจจะพังได้เลยในพริบตา ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ Kaspersky Small Office Security คือเกราะป้องกันที่จะทำให้เราโฟกัสกับการสร้างสรรค์ผลงานของเรา แล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับปล่อยให้ Kaspersky Small Office Security ดูแลให้คุณครับ